เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เป็นการซ้อมทีมของทีมชินซีโร่ซ้อม PUBG Lite <laughs> เหตุการณ์จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ มันอยู่ตรงไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีหนึ่งสี่ตัวลุมยิงกูไอ้เหี้ยยิงกูไม่ตายไอ้ควาย เมืองที่มึงบอกว่ามึงจะแคมป์อ่ะมีมีตีหนึ่งเต็มเต็มเลย
แล้วเราไปชาร์จ
เอ๊ะ นะหนีมาแล้วหน่อยนะ
เจ็บหนักเจ็บหนัก
น็อกหนึ่ง
สวยได้
น็อกสอง น็อกสามตายหมด
สวยพี่สวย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 นะเดี๋ยวกูไปรับนะเดี๋ยวกูไปรับไอ้นัทออกมาจากวงยัง
ยา
มึงออกจากวงยังไอ้สัส
มึงไม่เห็นกูจริงเหรอ
แล้วมันมีตี้หนึ่งอีกฝั่งนึงใช่ไหม
นี่ขึ้นมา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 
ยายาประกันยา
กูไม่ชนหรอกไอ้เชี่ยไม่ต้องระแวง
เฮ้ย
กูรู้
เฮ้ย เฮ้ย
มันมีอีกมันมีอีกมันมีอีก
อะไรวะ มีอีกตี้หนึ่งเต็มเต็มตี้หนึ่งเต็มเต็มสี่คน
ไม่ใช่ไม่คณามือกูหรอกไอ้
ยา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 
เอาเจอละ
ยา
ในศพในศพ
อะไรเปล่า
ใครวิ่งมาวะ
มันอยู่ข้างล่าง
เอ้ยเอ้ยบนเขา ยิงกันวะ
ลูกกระสุนกูหมด ไอ้ยิงดิเอา
เร็ว
เร็วๆแต่เอา
ใจเย็น
เร็วๆเฮ้ย
กระสุนกูหมด
มึงแทงมาคน
เร็วๆดี
เฮ้ย
ไอ้อาหลังหลัง
มึงเอาข้างหน้าก่อนมึงเอาข้างหน้าให้ตายก่อนข้างหน้าสำคัญกว่า
มันหลังอ่ะ
เฮ้ยเร็วๆไอ้อาร์กูชาร์จกู
ตาย
จะตามกู
ไอ้อา
สวยสวยเร็วมาช่วยกู
หลังหลัง
ใจเย็นดิออมอย่ากดดันกูอย่ากดดันกูอย่ากดดัน
ไอ้นัดเงียบไอ้นัดเงียบ